หน้า 20 ไหล่กลาง 20เอาเล่นให้มาดุปะ ขนานกัน 1 2 ช้าๆอ่ะ 3 4 ข้อมือข้อศอกขนานกัน 5 ยกขึ้นตรงๆ 6 หายใจเข้าหายใจออก 7 ลงถึงคิ้วนะก็ได้ 8 ปะ 9 ไหล่กลาง 10 ท่าต่อไป 11 12 มา 13 14 ครับคุณหมอไป 15 16 17 18 ไม่เป็นไรวางหายใจครับ 18 ก็ 18 มือมันตกแล้วไง กางออก ไม่ไหวให้วางไว้ที่หัวไหล่แค่นี้พักอย่างนี้แค่นี้ แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องฝืน ค่อยๆไปค่อยๆไป กินข้าวมายังครับ วันนี้เขาบอกฝุ่นเยอะนะ วันนี้เห็นในกลุ่มโพสต์อยู่ 180อะสีแดงอะ วันก่อนสีเหลืองอยู่เลย คือยังไงกรุงเทพจะเป็นอย่างนี้ตลอด เดินมาข้างหน้าก้าวหนึ่งกางศอกกว้างๆยกขึ้นหายใจออกชิดกันลงหายใจเข้า 1 มาไหล่กลาง 2 3 4 5ไป 6 7ครับ 8 9 10 ซ้ายขวา 11 12 เล่นให้เกิน 15 13 ให้มาช่วยไหม 14 อีกครั้งหนึ่ง ไม่เป็นไรเก่งมากละ 4 กิโลครับเก่งไหม ดัมเบล 4 กิโล คราวนี้เหลือ 2 เหยียดไปข้างหน้าแค่นี้ ขึ้นลง นับ 1 ทุกครั้งต้องมาเจอกัน center ตรงกลาง นะครับลงเพื่อจะให้ได้พัก นับ 2 เล่นให้มาดู 10 15 20 เล่น 3 เซต เซตที่ 1 เอา 10 ครั้งก่อน เจ็บมือบอกนะครับทำไมลืมถุงมือมามันรีบเหรอฮะ รีบเหรอนี่ผมนัดเร็วไป
ไม่ใช่เวลาปกติ
โอเค ลง นับ 1 ไป 2 เอาลองดูซิเก่งๆไว้แตะขาได้ อ่ะ 3 มา 4 5ผมว่าได้6โอ้6สั่นแล้วอะ7คุณหมอ7มา8ยังไงดี9โอ้โหโปรเจกต์10 15 20อาจจะเหลือ10 10 10ละ ไม่ง่ายนะครับเล่นไหล่สลับกับหน้าแขน นะครับ แบมือนะครับขึ้นมาตรงๆนะครับ long head กางมือออกนะครับ short head หน้าแขนลูกสั้น นะครับเล่นทั้ง2มัดเอาท่าละ10 10 ครั้ง ข้อศอกชิดลำตัวตลอดและ10 ครั้งอาจจะได้แล้วไม่ได้ เอาผอมบอกท่านี้ไม่เหนื่อยท่านี้ไม่เหนื่อย หายใจร้อนไหมครับเดินมาเหรอขับรถมา เดินมาเลยเหรอโอ้โห
ตอนแรกจะขับรถมาแต่ว่า
4 โมงเย็นนี่นะ
ไม่ทันอ่ะ
แต่ผมอยู่ใกล้ๆผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ตลอดเลยนะผมไม่คือแบบไม่โดนแดดเลยนะ ช่วงไม่วิ่งเนี่ยคือแบบคุณหนูเลยอะ <laughs> ไม่โดนเลย โดนเฉพาะตอนวิ่งอย่างเดียว ขี้เกียจเนาะขี้เกียจเดินอะ อาบน้ำดีๆก็ตัวเปียกอะเดินมาถึงเนี่ย เมื่อยไหมครับเอามาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพักทีเดียว อาแบมือ ขาขนานกัน พับขึ้นหายใจออก1เล่นให้มาดู10 ครั้ง2ช้าๆไป3มา4 5 6 7ต้นแขนด้านหน้า8หนักอยู่4 โล9 10เปิดมือออกข้างๆ ข้อศอกชิดลำตัว ลงหายใจเข้า1โอ้โหเอา10 ครั้ง2มานะครับ short head 3ไปเรื่อยๆหายใจเข้าหายใจออก4เล่นช่วงบนหน่อย5เอา10 ครั้งคุณหมอ6 7ไหว8 9อีกครั้งหนึ่ง เอาพัก2 นาที นะครับเดี๋ยววนกลับมาแขนใหม่ แขนไหล่ แขนไหล่อย่างเงี้ย เล่นอย่างนี้3 รอบ พอ ให้พักกินน้ำก่อน